สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องคนเล่นรถเก่าชี้เป้ารถสวยรถบ้านรถยุค 90 รถใช้งานนะครับ สภาพดีเลย Toyota Mighty X ตัวรถเป็นสีเขียวนะครับ ตอนครึ่งรถเดิมๆโรงงานเลยนะครับ สภาพสวยมากล้อแม็กเดิม สภาพยังคงสมบูรณ์นะครับ ยางดอกเต็มนะครับ ปีใหม่ ช่วงล่างดีคัสซีสวยนะครับ ตัวถังรถไม่มีผุเลยนะครับ เครื่องยนต์เป็น 2L แอร์เย็นวิ่งทางไกลได้สบายประหยัดน้ำมันนะครับ ในราคา 50,000 กว่าบาท เอกสารพร้อมนะครับ พร้อมรั้วเลดครึ่งท่อนนะครับ สภาพสวยมาก เอกสารพร้อมโอนเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดตามลิงก์หรือเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือคนพี่คนไหน อยากหารถรุ่นอะไรไว้ใช้งานลองคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ